Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT CHANNEL นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับผมซึ่งเป็น ID หลักนะครับผม วันนี้นะครับผมเราเนี่ยจะมารีวิวเกียร์นะฮะเราจะมา รีวิวเกียร์ใน stage วิ่งที่แข่งแย่งชิงดีไปวิ่งมาเปลือง ruby เปลืองขนนกกันมาเนี่ยมันมีอะไรดีมาก ดีบ้างนะครับผมเขาถึงไปแย่งกันมาเราถึงไปแย่งกันมาขนาดนั้นนะครับผม คือจริงๆซีซั่นนี้เนี่ย LUNG YUT จะเอา top 10นะ แต่ว่า คะแนนมันเฟ้อมากเลยฮะคะแนนมันเฟ้อแบบคะแนนมันเยอะมากๆเลยแล้วมันทำให้เราเปลือง ruby เปลืองขนนกมากๆนะผมก็เลยยอมแพ้แล้วก็ไม่เอานะครับผม วิ่งไว้ที่20กว่าล้านก็พอเลยนะจริงๆวิ่งไว้แค่ 4-5 วันเองครับผมก็เรียบร้อยเลยนะหยุดวิ่งเลย แต่ก็ยังติด top 40อยู่นะอยู่ได้ที่อันดับ32นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับค่าเกียร์นะฮะ ค่าเกียร์ของมันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเดี๋ยวไปดูกันแล้วเราก็มาสุ่มหา option ที่4กันด้วยนะครับผม ก็มันมี ระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่นะครับผม 30% ถ้าเกิดเป็น top 10 ก็จะได้ 33% นะครับผมแล้วก็มีอัตราการหลบ skill 50.4% แล้วก็ต้าน skill 50.4% ซึ่งเกียร์ชิ้นนี้มันค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า มันมีลด cooldown Ranger ไงครับผม 30% นะถ้าเกิด op 4เนี่ย เราจะเลือกเป็นพลังชีวิตก็ได้หรือจะเลือกเป็นลดแร่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือจะเลือกเป็น ลด cooldown Ranger ไปอีกเลยก็ได้นะครับผมซึ่งมันค่อนข้างดีมากๆนะใน top ตำนานเนี่ย top 100เนี่ยเขาใช้กันเยอะแยะเลยนะครับผมสำหรับเกียร์แนวนี้นะครับผมสำหรับเกียร์เซตนี้ที่มาใหม่ก็คือชุดพูดสตอเบอรี่นะครับผมสตอเบอรี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปหา Ranger ธาตุแสงกันดีกว่านะครับผมเอาละครับผมเราก็มาใน Ranger ธาตุแสงนะฮะก็เดี๋ยวเราจะลองมาติดเกียร์ให้เจ้าโคนี่อัลตร้าพิงดูนะครับผมสายว่องไวใช่ไหมครับผม สายว่องไวเนี่ยเราก็ต้องหาเกียร์ที่มันแบบนี่ผมจะจัดแบบเกียร์เกรียนๆไปเลยนะครับผม พลังโจมตีรวมระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่แล้วก็ โอกาสโจมตีต่อเนื่องนะฮะใส่ไปเลยครับผมดูซิว่ามันจะเกรียนขนาดไหนนี่ครับผมใส่ชุดพูดสตรอเบอรี่ไปนะฮะแล้วก็ช่องท้ายใช่ไหม ธาตุแสงใช่ไหมครับผมนี่เราใส่อันนี้ไปเลยนะครับผม <chuckles> เอาแบบว่าไม่มีเลือดกันไปเลยทีเดียวนะฮะ คือยังไงครับเนี่ยมันจะได้ไหมครับไม่เป็นไรครับเราใส่เพื่อการรีวิวเฉยๆนะครับผมโอเคใส่ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราจะมาหาค่า option ดีๆกันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ option ก่อนนะฮะมีอยู่900คัมภีร์นะกดไปก่อนโป้งป้างครับผม ความแม่นยำธาตุนะฮะ กดไปอีกหนึ่งดอกครับผมสลับ option ไปฮะ ความเร็วในการโจมตีอย่างนั้นน่ะเหรอมันค่อนข้างดีนะแต่ไม่เป็นไรครับเราไปต่อครับปึ้งป้างเข้าให้ต้าน skill นะอยากได้เลือดนะจังหวะโอ้โหหลบ skill ก็มาครับผม ไปกันต่อครับโอ้โหความเร็วในการโจมตีมาบ่อยมากนะเดี๋ยวเราจะพอแล้วโอ้โหต้าน skill ก็มาอีกแล้วนะครับผมปึ๊บโอ้โหนี่มันมาแบบเดิมๆเลยนะครับผม โอเคหลบหลีกนะถ้าเกิดเราจะใส่การบินเราใช้หลบหลีกก็ได้นะอันนี้คือผมแบบเอามาใส่ทดลองเฉยๆนะครับผมหลบหลีกมาอีกแล้วฮะ คือความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยมันจะเกรียนไปหน่อยไหมถ้าเกิดเราความเร็วเคลื่อนที่มาใส่นะ มันมีลด cooldown มาแล้วแล้วก็มีความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มมา ไม่ดีไม่ดีครับหมายถึงใส่ตัวการบินนะครับผมค่อนข้างดีเลยนะไปแล้วไปกันต่อฮะอัปเกรดธาตุโอ้โฮคัมภีร์เราจะไปจนหมดคัมภีร์เลยนะฮะเราจะได้ค่านี่พลังชีวิตมาแล้วผมขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับผมเอาพลังชีวิตนี่เลยครับผมเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราขอไปล็อก option แล้วเราก็หาค่า150โอ้โฮครับผมเป็น105นะความจริงต้องการ150โอ้โฮมา 140% เพื่อไม่เป็นการเปลือง Ruby นะครับผมผมขอหยุดอยู่ที่แค่ 140% นะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะไปข้ามไปเลยฮะคือแบบข้ามขีดจำกัดให้มันเต็ม max ไปเลยมันจะได้เลือดมา 390% นะครับผมเอาล่ะครับผม ทีนี้นะฮะโอ้โฮเรียบร้อยนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราจะโชว์เกรียนนะเอาเจ้าโคนี่อัลต้าพริ้งไปหาตีดูนะครับผมไม่รู้จะใช้งานได้จริงๆหรือเปล่านะแต่ก็จะไปลองดูนะครับผมสำหรับเกียร์ใหม่ชิ้นนี้นะครับผมเอาไปใส่ทีมหนึ่งกินเกรียนเลยดีกว่าไหมฮะจังหวะนี้ผมขอถอด ผมขอถอดตัวไหน ผมขอถอดเห็ดไปก่อน คือทดลองเฉยๆนะ เราไปตี PVP โดยใช้เกียร์ชิ้นนี้ไปดูนะครับผมดูว่ามันจะปล่อยตัวเร็วขนาดไหน เดี๋ยวดูก่อน รายละเอียดของมันครับผม เดี๋ยวเราไปดู cooldown Ranger นะ โอ้โห cooldown Ranger ลดไปถึง 5.1% กันเลยทีเดียวนะครับผม ก็จะเหลือประมาณ โอ้โห นิดเดียวนะ นิดเดียว เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผมว่ามันจะ ปล่อยตัวเยอะขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราไปที่ PVP กันเลยก็แล้วกันนะครับผม รับเกียร์รับของไป คือผมยังไม่ได้เข้าเล่นเลยนะ โอเคครับผม เจอคนไทยนะฮะ ไม่ตีครับผม นี่คู่ปรับของเราเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองตีกันดูหน่อย เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม เขามีตัวกันบินไหมเมื่อกี้ การต่อสู้เขามีตัวกันบินไหมฮะ โอ้โห พอดีพอเจาะพอเหมาะมีตัวกันบิน เป็นบอสผู้ใช้วิชาองค์เมียวนะครับผม แต่ว่าเลเวลแค่ 180 นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยเอามาใส่ตัวบินแล้วเนี่ยมันจะเกรียนขนาดไหนนะครับผม ถ้าเกิดอันนี้มันเป็นการทดลองเฉยๆนะครับผมก็อย่าไป อะไรมากมายนะครับผมมาลองกันดูนะฮะ ปึ๊บปั๊บเร็วนะ เอ้ย cooldown ค่อนข้างเร็วเลยนะครับผม แต่ มันต้องปรับเกียร์อีกนิดนึงนะครับผม โอเค ไปครับผม ไปครับผม โคนี่อัลตร้าพิงครับผม โอ้โหครับ ดูดิครับผม cooldown ค่อนข้างเร็วนะ ก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผม ในระดับหนึ่งเนี่ยครับผม มาดูว่าบอสผู้ใช้วิชาองค์เมียวเขาเนี่ยจะต้านทานเจ้าคนนี่พิงสีชมพูของเราเนี่ยที่แบบลด cooldown มาจัดๆเลยนะครับผม ดูที่ครับผม โอ้โห โอ้โห ออกรัวๆเลยนะฮะ ออกรัวๆมาดิ ก็มาเป็นกองขนาดนี้จะกันไหวไหมล่ะกันบินนะครับ นี่ โอ้โห พัดนะ จังหวะนี้เขาต้องพัดเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ my god ไปครับพัดเราก็ต้องพัดครับผม เพราะว่าเรามาโชว์ ตัวเจ้าโคนี่อัลตร้าพิงนะครับ มาอย่างนะผมขอไปดูก่อน มาแล้วนี่ โอ้โห เดินช้านะ รู้งี้น่าจะใช้เป็นแบบ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ก็น่าจะดีนะ แต่ออกมาเยอะๆอย่างนี้มันก็ค่อนข้างเกรียนอยู่นะ นี่ดูครับผม โอ้โห ขนาดมีเลือดนิดเดียวนะครับผม ไม่มีไอ้นี่ skill ด้วยนะ หลบหลีก skill ไม่มีด้วยนะครับผม มาดูกัน โอ้โห ดูดิครับ <laughs> อย่างเกรียนเลยนะครับผม เรียบร้อยนะ โอ้โห ชนะเฉยเลยครับผม แหม สุดยอดไปเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับเกียร์ชิ้นนี้นะฮะ ค่อนข้างเกรียนเลยทีเดียว นี่คือแบบเกรียนจ๊าดๆเลยนะครับผม <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวไปอีกสักเกมหนึ่งนะ เราหาตีแบบว่าคนที่เขาแบบ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับผม โอ้ my god ไปครับผมขอ reset อีกปุ๊บปั๊บโอ้โหคนนี้โหดนะคนนี้โหดบอกเลยนะฮะตัวกันบินมีไหมตัวกันบินมีไหมถ้าเกิดไม่มีตัวกันบินโหดก็โหดนะครับจะเอาครับผมไม่มีตัวกันบินเลยนะครับผมงานนี้แหละครับผมเสร็จ LUNG YUT แน่ๆ <laughs> ลองดูสิครับผมว่าจะชนะหรือเปล่านะทีมโหดจัดๆเลยนะครับผมทีมนี้นะ มาครับผมมาครับผม เรามาดูโคนี่พิงของเรานะครับผมจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับผมโอ้โหนี่เป็นไงครับผมเกียร์โอ้ถึงจะเดินช้าแต่ก็ปล่อยเยอะก็เกรียนนะครับผม เดินช้าแต่ปล่อยรัวๆนี่ก็เกรียนนะครับผมบอกเลยนะฮะสำหรับเจ้าโคนี่พิงสีชมพูนะโอ้โหดูดีครับผมออกมาเป็นขบวนเลยนะฮะโอ้มาก็มาครับผมแต่ตอนนี้ภาคพื้นดินเราเริ่มแย่นะฮะภาคพื้นดินเราเริ่มแย่มากๆเลยนะครับผมโอ้โห เมริโอดัสนะครับผมร่าง Ultra นี่ออกรัวๆเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โหครับ โอ้โหครับเมริโอดัสร่าง Ultra นี่ออกรัวๆเหมือนกันนะครับมาดูครับโคนี่พิงของเราเดินทางไปถึงป้อมหรือยังโอ้โหเดินช้ามากๆเลยนะครับผม โคนี่พิงไปเหลาป้อมหน่อยลูกพ่อเราจะ <laughs> โอ้โหครับผมสุดยอดมากเลยนะครับผมดูครับเมริโอดัสเขายังโหดนะฮะร่าง Ultra นะครับผม ดูนี่ไงโคนี่พิงเราเหลาป้อมอยู่จังหวะนี้โอ้โห กดแช่ไม่ทันนะครับผม คือทีมเขาโหดมากๆเลยนะครับผมเราก็เลยแบบ ประมาทนะแต่ก็ได้เห็นความเกรียนของเกียร์ชิ้นนี้แล้วใช่ไหมครับผมไปเดี๋ยวเราไปอีกสักหนึ่งเกมนะฮะเดี๋ยวเราไปอีกสักหนึ่งเกม คนนี้ตัวกันบินอย่างสุดเลยนะฮะ โอเคมีตัวบินด้วย คนนี้ก็โหดนะผมหาขอแบบ ตีแบบคนที่ผมแบบ พอขึ้นมาใหม่อะไรแบบนี้ขึ้นมาใน ลีกระดับตำนานใหม่นะครับผมไปรีโอ้โหครับ เอาละครับจังหวะนี้ มีตัวกันบินแค่เลเวล140ไปครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับผม นี่ลุงใช้รูบี้หลีเพื่อทุกๆคนจะได้ดูคลิปแบบสนุกสนุกเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอ้โหเราโดนแล้วเราโดนความสามารถนะครับผม มา ดูครับผมคนนี้พิงสีชมพูกับธาตุแสงแล้วใส่เกียร์ธาตุแสงที่มาใหม่นะฮะ เราไม่ต้องสนใจฮะเรามีเลือดนิดเดียวเราก็อาศัยว่าปล่อยตัวออกมาเยอะๆนะครับ ตัวกันบินเขาเนี่ย คือถ้าเกิดออกมาเยอะๆเนี่ยเอาไม่อยู่ครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นเกมตั้งรับที่ใช้บอทเนี่ยเอาไม่อยู่ฮะผมบอกเลยนี่ครับผมออกมารัวๆฮะดูดิฮะดูดีครับผมซึ่งคนที่พิงค์สีชมพูนี้นี่ครับผมมันจะตีแรงอยู่แล้วนะฮะ ผมก็เลยจัดเกียร์ชนิดที่แบบว่าลด cooldown เยอะๆออกมานะจริงๆมันปรับได้อีกนะครับผม ผมสามารถปรับได้อีกนะแต่ก็อันนี้เอาพอแบบ เกรียนนิดๆนะครับผมไม่เกรียนเยอะนะครับผมโอเคไปฮะโคนี่พิงค์สีชมพูครับผมมาโอ้โหดูดิครับผม เดินเข้าแถวกันมาเต็มเลยนะครับปุ๊บปั๊บเรียบร้อยครับผมก็ชนะไปนะครับผมสำหรับ เกมนี้นะครับผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับการรีวิวเกียร์นะครับผมก็ค่อนข้าง ใช้ได้ดีเลยนะครับผมถ้าเกิดใครมีก็สุดยอดเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเกียร์ธาตุแสงชิ้นนี้ซึ่งได้มาอย่างยากลำบากมากนะครับผมซึ่งเราจะต้องไปที่ stage event นะครับผมเล่นทุกวันที่1ของทุกๆเดือนนะครับผม ก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบไหมครับผมถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผม โอเคครับผมยังไงวันนี้ลุงยุทธก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย